ครับอันนี้เดี๋ยวพามาดูพ่นสีรองพื้นนะครับ รองพื้นหัวเก๋ง แล้วพ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับว่าเราพ่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้พ่นรองพื้นบอลนะครับ ก่อนทำสีนะครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้อัปเดตนะครับ ไอ้เจ้าร็อกกี้คันนี้นะครับ ครับที่ถ่ายต้นคลิปนะครับต้นคลิปบอกว่า พ่นสีรองพื้นนะครับเมื่อวานพ่นสีรองพื้นนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับหัว พ่นสีรองพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวรอหลังสงกรานต์เดี๋ยว มาทำสีต่อนะครับ สีจริงครับ ข้างหน้านะครับประมาณนี้ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรองพื้นหมดแล้วนะครับหัว ให้ชมกัน ข้างหลังยังไม่ได้พ่นนะครับข้างบน พ่นแล้วนะครับรองพื้น เหลือกระบะนะครับกระบะเดี๋ยว ปัดเอาพวกขี้พวกนี้ออกก่อนครับก่อนพ่นสีนะครับเดี๋ยวเอารองพื้นนะครับเลแลนนะครับ รองพื้นเกาะเหล็ก เนี่ยครับกระบะ ประมาณนี้เลยนี่ใส่บางโคลนในนี่ใส่แล้วนะครับ เหลืออีกน่าจะหลังสงกรานต์ประมาณวันสองวันก็คงเสร็จแล้วนะครับ ดำนะครับ แล้วก็ทำสีจริงคันนี้ลูกค้าเอาสีน้ำเงินนะครับคันนี้ น้ำเงิน เดี๋ยวทำเป็นน้ำเงิน พวกนี้น้ำเงินหมดนะครับแล้วข้างในเดี๋ยวเป็นสีเหลืองให้ครับ ข้างในเหลือง นี่นะครับ ร็อกกี้ แผงนี้ก็เป็นสี เหลืองนะครับนี่ อันนี้รอยเชื่อมให้ดูรอยเชื่อม ประมาณนี้ อันนี้ที่พ่นรองพื้นไว้นะครับ จะมาขัด ดูอีกครั้งหนึ่งครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูทรงข้างๆครับ ดำมันเกือบได้แล้ว มันเป็นไงบ้างครับทรงประมาณนี้ ยังไม่มีพวกบังโคลนหน้าครับกับพวกซุ้มลงซุ้มล้ออะไรครับ ทรงมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง185นะครับ 6BG ฝาส้มนะครับ ระบบพวกทิฟฟงทิฟฟี่แล้วมันเดินใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ถังเก่านอก เดินใหม่ทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวเรามาอัปเดตพวกงานทำดัมที่เสร็จแล้วแล้วก็ทำสีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสีจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ ก็มี ภายในนะครับภายในต้องเอาไปหุ้มเบาะให้เขาใหม่นะครับ เบาะสองข้างกับไอตัว เบาะที่อยู่ข้างหลังครับเบาะนอนนะครับ เดี๋ยวเอาไปหุ้มให้ลูกค้าใหม่นะครับ ครับ คันนี้ก็ราคาเท่ากันกับคันไฮเทคนะครับคันนี้ ปิดให้ลูกค้าไปที่ 570,000นะครับคันนี้ แบบไม่ได้กระบะไม่ได้เพ้นลายนะครับ ก็ลดบางอย่างกันไปครับ มี สำหรับคันนี้มียางหน้าใหม่นะครับ 570,000ได้ยางหน้าใหม่ได้แอร์เดินใหม่แล้วก็ สีเป็นสีน้ำเงินข้างใน กระบะตัวนี้จะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวผมทำสีเหลืองนะครับ ตัดเหลืองให้แล้วก็ มี กันชนเลสครับกันชนเลสเดี๋ยวให้พาไปดูแล้ว นะครับกันชนเลส เป็นกันชนเลสของเดก้านะครับแล้วก็ มีแก้มเลสครับ แก้มเลสสองข้างอันนั้นเป็นอันเลสอันเดิมที่มันมากับหัวนะครับ ไอชิ้นกระจงกระจังพวกนั้นนะครับตรงนี้ครับ อันนี้ เดี๋ยวเอามาประกอบครับ สีพวกนี้ก็พ่นไปแล้วนะครับแผงหน้าตาหวาน ครับมันจะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลย ยางหน้าใหม่จะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้เขาครับ ช่วงโช้คมีหมดนะครับช่วงหน้าช่วงหลัง
เดี๋ยวต้องใส่กระบอกค้าตัวกันเรียนกับซ้อมซ้อม
สำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ